ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นแมวบาดเจ็บ ฝันเห็นแมวบาดเจ็บแปลว่าศัตรูคนที่คิดร้ายท่านกำลังดวงตกหนัก ท่านจะไม่เห็นศัตรูที่คิดร้ายท่านอีก ศัตรูของท่านกำลังป่วยหนัก กำลังดวงตกหนัก หรืออาจจะเสียชีวิต ฝันเห็นแมวสีขาวแปลว่า จะมีเคราะห์อาถรรพ์ระวังถูกหลอกลวง ฉ้อโกง ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยมีชาวบ้าน คนในวงงานนินทาว่าร้ายท่าน เพราะอิจฉาริษยาที่ท่านดีเด่นกว่า ให้ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมแก้เคล็ด ฝันเห็นแมวหนึ่งตัวให้เล่น 9119 ฝันเห็นแมวบาดเจ็บให้เล่น 379 379 สามารถเล่น 19 49 991 41 419 379 379 ได้ค่ะ ฝันเห็นแมวบาดเจ็บถือว่าเป็นฝันดี เพราะแปลว่าศัตรูที่คิดร้ายคุณกำลังดวงตกธุรกิจล้มละลาย ขอให้ท่านโชคดี รับทำนายดวง รับทำนายดวงแบบมีค่าครูเท่านั้นท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปขอให้ท่านโชคดีค่ะ